โอ้คักแล้ว
กินข้าวกันมา
โอ้ของมากนะ เบิ่งเอาทอดในก้อนบัดนี้
อืมเอาตัวนี้ก่อน เอาบ่ได้ ว่านนี่ไอหาจะก็เจ้าก่อนบัดนี้บวยแต่ช่องช่องกันดานั่นพร้อมกันนี่
โอเค มันปวดแขนนะ
โดย สิพักแต่ตัวนี้ออกก่อนแต่นั่นให้บ่ได้ขึ้น ยังเพราะว่าจะเอาแต่กิ่งมันออกก่อน
บ่ได้ตัด
โดย
มาพี่แล้ว
เออ
ชาเครือชื่อได้นะเครือ
กาเกลือ
ดึงได้ดึงได้ไปดึงอยู่ปลาย
ได้น้องให้น้องแตวดึงกันนะ
อะไรมา
ปลายหุ่น กาเกลือ เอ้า ทับเจ้าของบาทนี่ เออ โอ้ยบ่ยาวนี่ไปทำน้องแตวจ้ะ
เจ้าดึงบ่กี่เด็ก
จะดึงบ่กินอีกแล้ว เอาคุณ เปิดผ้ามาบัดนี้น้องแตวเฮ็ดหยังนี่ดึงว่าวอ่ะ อ่าสบายดีน้อง โดยปลดสายไฟบ่
เลย
โอ้เพิ่นอยู่อยู่บ่เฮือนเพิ่นน่ะ
เอาไปเกี่ยวเขา
แต่ว่าทางพุ่นเพิ่นปลดบ่
หมดแล้ว
อืมพอสิได้เอาต้นเปื่อยออกแล้วบัดนี้เนาะน้องเนาะ โดย อ่ะอ่ะ ม้วนไว้น้องเอ้ยอันก็ เพิ่นบ่ตดเพิ่นบ่ปลดแต่พอแห้งเนี่ยเนาะ โดยสบายดีดึงหางว่าวดินดึงสายว่าว
จ่ายว่าเอาบ่
โดย
เตรียมพร้อมนะเนาะ
เตรียมมันเนี้ยเตรียมให้เจ้าแล้วนี่ ต้นเปื่อยแล้วต่อไป
เตรียมไม่ค่อยว่านี่นะ
เตรียมให้เจ้า ไปว่าพึ่งเบาไร่พาเลาะคนเนาะ
โดยโดย
โดย
ไม่ยากไม่ยากทันทางนี่นะ
พอได้เอาออกแล้วก็ต้องได้ก้นหางมันออกอีกนี่
แม่น
พอต้นเปื่อยนี่เพราะว่าต้องได้ฟางรักขั้ว อืมโดย
เราต้องขึ้นไปตัด
ตัดงาเอานงก่อน
แม่นตัดงาเพิ่มแล้วก็
แม่น
เอาเชือกดึงเอาคือเมื่อวานนี่แหละ
โดยเอาลงมาทางนี้เนาะ
ลงไปทางดินเราก็ได้ครับมัน
บ่มันมันมันสิหก สบายลงมาทางพี่ได้ดึงมาพี่ด้วย
เอา
มันยากบ่
สิบ่ถึกชาวถึกหยังเพิ่นบ่
เออเนาะเฮ้ย
ลงทางนั้นนะ
ถึกเช้าเพิ่นพอแห้งนะเช้าต้นละพันซับ
เพราะว่าเขาเอาลงเอาลงง่ายอยู่แล้วต้นเพราะว่า
โดย อ่ะเนาะ แม่นแต่เพราะว่าพอดีได้ให้น้องแต๋วนาซีนเอาฟืนอีก
แม่น
อืม อ่ะนี่หมักระเบิดได้เอื้อยแน่ วันนี้แต่งตัวแบบอันใดแบบ คักได้หมดนี่ใส่หมวกพร้อมเลยเราพร้อมดุย ใส่หมวกเลย นี่คือ
แต่งตัวบ้านนอกเราอะ
งาน ขั้นตอนต่อไปพ่อพี่น้องเอ้ยคือต้นเปื่อยนี่ต้นเปื่อยนี่สิง่ายกว่าต้นเมื่อวานนี่อยู่
แม่น
มันบ่ได้มี
แต่ว่า
ต้นอย่างจอง
แต่ว่าเราต้องขึ้นไปตัดงามลงก่อน มันจะง่าย
แม่น อืม ต้นงาอย่างมันลงแล้วก็จังเอาแต่นี่มันลงมาเนาะ ต้องได้ตัดบ่ได้ไอ ต้องได้ขุดหากมันเบิดนี่ เพราะว่ามันเป็นถึกกับแดนพอดีเนาะแตวเนาะ
ก็บ่ยากจะได้ห้าออกก็ได้พอ
<laughs> ขุดก็ง่ายเลยนะ อ่าเอาเสียมมามึงดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ลองขุดมึงดูหาขุดสอบๆใบมึงดูหา
คุโคบเลย
คู่โคบป่ะนี่สอบไปก่อน อืม อะไรก็ต้องพึ่งบ่ไล่เพื่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเรา ใครแน่ มีคนนานา ในบ้านอยู่ลำนี้แถวนี้มีอย่างกับปรึกษาบ่ไล่อ่าบ่ไล่จัด
เลย
เนาะ
ปรึกษาแนว
อ่า ตู้มาได้ใช่ตู้
มาแต่ทางไหนเด้เนาะ
มาตนา
สวัสดีเด้อเกี่ยวข้าวบ่
บ้าไปส่งเขาให้เขากิน
ส่งข้าวให้ไผน่ะ
ให้ลูกเช้า
ให้ลูกสาว เอาลูกสาวคนไร
เอาผัวบ้านนครโคกคนได้พุทธัน
โอ
แม่ไข่ดาว
้ อืมอืมเดี๋ยวไปคือบ่ให้กับเจ้าเข้ามาเอา
เอาเมื่อมาเข้าเนี่ย
มีเสียมจก้
โอ โดยโดย
ส่งแล้ว
อืมอืมอืมเอาโอเคตู้เอ้ยไปส่งข้าวลูกสาวเราอะ
พุทธได้แต่แต่
พี่คุดตัวมันง่ายๆพี่ดอกมงโพนพี่ แมน
เนี่ยเจาะขางนี่กันนะนี่นะ
อืมเชาะตัวมันง่ายๆ
ที่ได้แต่แต่ที่นะเจาะเจาะได้ครับวันนี้ก็คือรอบเสียมนี่นะต้องจก
ใครอยู่ห่างมันเทิงเนาะ เออถ้าพ่อก็พ่อแม่เราไปใช้มันนี่คือเงียบ
ไปไกล ไปอยู่คนเลย
ไปอยู่เพื่อน พี่น้องพู
เออ
เออ พาบักด่าไปดิ อยู่เห็นคนบุระเอะนะ
บ่สบายแน่เป็นหวัด
เจ้าบุญได้เอานั่นมาให้ข่อยอยู่บ่มื้อนี้เจ้า
บุระเอามาแล้ว
บ่ได้เอามา
ว่าเจ้าว่าเจ้าชื่อเลย
บ่แล้วดินดำมานะ
ดื่มดื่มดื่มอีดี
สิบ่ บ่เป็นหยัง
ดื่มอีกแล้วเมื่อมาแดงสิเอาใส่รถใบเมื่อมาแดงนี่ ประมาณตื่นตอนเช้ามานะเขาเห็นนู่นนี่แหละดื่มเลย
เลย
อืม มีเสียมอีกบ่ที่คุดซอยน้องแต๋ว
ตอนนั้นมันหักออก
ฮักนะ อืม
มีจกได้เจ
ไปจะไปเอาจกไป มา
มาเดี๋ยวคอยช่วยสแตลเพิ่น
เลย
อยู่ไหนสแตล
แถวพื้นเตียง
ขึ้นเตียง
อืม โอ้ยทางสบุนก็ไอ เฮ้ยงูดิน คันว่าไอ้ถ้ามันต่อนั่นอิหยังก็สามปีบ่ สามปีเสียบ่
อีหยังนะ
งูดิน
งูดิน
อืมบ่ได้อันเจ้าคือผู้ชายนั่นไหม จ่อโพด
เด้อจ้ะ
เดี๋ยวไปเช่าทับได้หักมันลงทับรถบบุญได้ <laughs>
ด้วยได้ที่
โอ้ยิ่งกว่าทับเสาได้รถบบุญนะ
หนักกว่าโทรศัพท์ไปวานนี่แล้ว มันลงง่ายแล้ว
เรื่องดงเนี่ยบ่ลงง่าย อืม โอ้เพิ่นไอ้เสียวรถเขาเอาเข้าไล่อยู่บ่ เขาไล่บ่ โอ้ อันไอ้บอกกันนะ ไล่อยู่หรอกเนาะ
รถจักรได้ยัง
จักว่าทาบ่
ยับเด้ออืมเด้อ โอ้ย หักอยู่แล้วขุดนี่นี่ เยอะต่อแต่นั่นนี่อย่า
ฮะ
รถออกกันบ่
เนี่ย
เป็นยัง
โกนแห้ง
ฮะ
โกนแห้ง
ยันทับบ่
เลย
เป็นนะ
เฮ้ยมึงดู
โอ้ยบ่เป็นหยังแต่เอ้ยเจ้าบ่ย่านก็ได้
แม่
<laughs> น้องแต๋วไว้ยำทับรถ เอารถออกก่อนบ่เรา
จะย่านคือเมื่อวานนี่บ่
เลย
ย่านบ่ย่านมันนี่นะ
มันบ่มีหยัง
คือว่ามีงูบ่ยัก
อืม มึงดูหันเนาะ
เบิ่งฮะเยี่ยมนะ
ชอบมึงดูอะไร
มีงูนี่
น้องแต๋วย่านน้องแต๋ว เอารถออกก่อนนะน่ะวะ <laughs> แต่ว่าย่าเอาออกว่าย่าไม่กุญแจบ่ รถบ่บุญนี่ อ๋อน้องแต๋วย่านในทับรถต้นไม้ทับรถบ่บุญ
เนาะห่างว่าจอดไว้
วันนั้นแม่นควมนะว่าไอเดียกูนบนทางในนะ ลมมาแห้งนี่เรียบร้อยเลย
โอ้มันมีหากแก้วอยู่
อืม
นี่หากมันมาพี่ก็มันง่าย จะย่านนี่วะ
<laughs>
เห็นไผว่า
โอ้น้ำเอ้ย
เอาไว้เมื่อวานเห็นเนี่ย
น้ำเอ้ยกินได้ ข่อยน่าไว้ข่อยมักไว้กวนหั่น
ตายแต่เฮาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตะกี้เฮาก็ยังกินฮอด
กินน้ำ กินน้ำเครือเนาะ
น้ำ บ่ได้ในเครือในห้วยแล้วนะ อืมน้ำโบกงัวโบกควายก็ก้มใช่แล้วนะ
อืม
หิวเนาะ
<laughs> แต่เคยกินว่าเคยไปเลี้ยงบ่งัว
บ่เคยไปหาหน่อไม้แต่ละเทื่อนำหัวกินเลย
โอ้ แต่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่เคยเลี้ยงบ่ บ่มีให้เลี้ยง อืม อืมอืม
โอ้ชิโร่คือสแตว่าได้นี่
ฮะ ว่าบ่ไร แม่งกูนหมดเลยเนาะ ข่อยว่าเจ้าบ่ได้ตัดหรอกเลยต้นเทิงน่ะจะตัดหากมันนี่ลงบาดเดียวเลย
บ่ได้บ่ได้เลยต้องขึ้นไป ต้องขึ้นไปตอนก่อน
ลมมานี่ปิวแล้วนี่
ต้องขึ้นไปตอนก่อนเนาะมันไงว่าได้ดิเออ
อืม
เอารถออกกัน
<laughs>
รถรถ ขับรถก่อนนะ
อ่ามาบุญ
สบายดี
โอ้ยสบายดี
เนาะ หมู่เผาคุณล่มขับรถเท่าไหร่
ไปอยากลองเบิ่งไปซื้อ
ดองมึงนะอ๋อลองลองยามลม
ลองเบิ่งหัน
เนาะ
<laughs> เอาไปฉัน
เราว่ามัน เราว่ามันมีงูเข่านี้กินนี่งูบ่
อืม
ก็เลยขุดเบิ้ง
งูเหลือมบ่ บ่ได้งูอย่าไปคิดได้องูเหลือมนะงูเห่า
งูงูเห่านะ
เมียนแท้มีนี่งูเห่า งูเห่าเข้ามาที่นี่ที่ไหน
เคลียร์ก็เลยเคลียร์เบิ้งกินนี่
เพราะว่า
ดอกเมื่อคืนนี่ข้างอู้ดอกอะ
ยามลมชอบเราว่าเห็นเมื่อคืนนี่
ตัวใหญ่วะเนาะ
ไง
จำได้
แขน
สำแคน <laughs>
เห็นบ่
โอ้ยเดียว <laughs> คือนี่กะโอ้ย
เห็นมีบ่
เห็นได้ป่ะ
แล้วแม่นดีได้นี่
<laughs> เจ้าก็
โอ้ลายถ้วยอยู่นี่
บ่อยดีว่าอะไร
แม่นบ่นี่
อืม <laughs> ชอบชอบไปเลย
วางลงไหมไหม
เออตัวเจ้าของญาติเองเลย <laughs>
ตัวใด
แม่นพัวไปพ่นบัวบุญ รถเจ้าน่ะ
ตัดติดคนตัวคนโตคนอย่าง
แสดงมันไปได้สุดแล้วเอ้ย
มันจะพอกมันบ่
จะเห็นของเนี้ยจะเห็นแต่เมื่อคืนนี่
ลงอ่างห่วงไข่
อยู่ห่างหัวไข่บ่
อืม
เขาอะไร
อย่ามันลงเนาะ
ยังหน่อยบ่บุญได้ที่ให้
ไปพูดเนาะใส่แล้ว
อืม
ไม่เออนะ
งูเงาอ่ะ
ฮะ
งูเงาว่ะผุดงูอยู่พุ่น
ไปพูดเหรอ
งูไปพุ่นดาวตกเงาหนึ่ง
ไปบ่จน จน สำลักลูกปวก
อืม สิลงอีดีได้เนาะเฮ้ย พอยังเหลืออยู่เท่านี้
บ่ขึ้นไปตอนก่อนบ่อะไร
ขึ้นไปตอนก่อน
ตอนมันลงลง
บ่พังเบิ่งมันบ่มีลมก่อนนะยังขึ้นเฮ้ย
บ่อะไรอยู่ มามาพามาขอเชียร์หน่อยไหม
ได้อยู่
นี่ต้องเอาผ้าหันอันตัวน้อยนี่ก่อนแต่เอาไม้บ่ยาวแน่
มาไหม
เนี่ยเอาตัวงาน้อยนี่ลงก่อน เนาะ
ฮะ ฮะ มีข้าวกินบ่
มีข้าวกินบ่
อยากข้าวว่าคือคือเด้ ชวนกินข้าวว่าดีกว่าอยากข้าว กินแล้ว โอ้ขักแล้ว
กินข้าวกันมา
โอ้ของมากนะ
เบิ่งเอาซอสในก้อนบัดนึง
อืมเอาตัวนี้ก่อน เอาบ่ได้ ว่านนี่ไอหาจะก็เจ้าก่อนบัดนี้บวยแต่ช่วงช่วงกันดานั่นพร้อมกันนี่
โอเคโอเค
มันปวดแขนนะ
โดย สิพักกันแต่ตัวนี้ออกก่อนแต่นั่นให้บ่ได้ขึ้น ยังเพราะว่าจะเอาแต่กิ่งมันออกก่อน
บ่ได้
ตอนลงเจอหน่อย
ตัดลงนู่นแล้ว
โดยมาคนทั้งบุญเพิ่นสบายดีสายเดียวคือเก่าบ่
คือเก่า
ลูกชายเกี่ยวข้าว
วันละบดเดือนสิบสอง
อึบอึบ
อ่ะเนาะค่อยไปค่อยมาคนเดียวกันใกล้ดอกเก่งอยู่
โดยโดย ว่าไปกินขวดที่รอ
ไป โดยโดยโดยโอ้ย
อะไรมันมาพี่ได้เรือได้
เออ
ชาเครือชื่อได้นะ
กาเกลือ
ดึงได้ดึงได้ไปดึงที่ปลายมัน
ได้น้องให้น้องแตวดึงกันนะ
อะไรเดี๋ยวมาพี่ได้นี่
ไปหุ่น กาเกลือ เอ้า ทับเจ้าของบาทนี่
โอ้ย
เออ โอ้ยบ่ยาวนี่ไปชอบน้องแตวจ้ะ
เจ้าดึงบ่กินนี่
<laughs> จะลึงบ่กินอีกแล้ว โอ้ยเอ้ยน้องเพิ่นชอบมาพื้นบ่ยาวให้ว่าน้องแตวชอบมาพื้นก่อน
เขาขอกันสอบหมอพื้นนะ
โอ้ยเอาเจ้าชอบไหมน้องเพิ่นเลยจ้ะ
สอบที่รถข่อยนี่แหละ
<laughs>
ข่อยมันนี่ขึ้นใส่นะ
มีพื้นใส่บ่
แก๊สกับพี่นะโม
ข้าววะไป
บ่ใส่ก็อย่าเปลืองเงินแก๊สนั่นบัด
กินข้าวบ่
ไปเติมมุ้ยเติมเติมอีก
เอาอยู่หันนี่
อืม
ได้ได้ได้ พี่น้อง
มาเลยเลยเจ้าเต้า
เอาเลย เฮ้ย
บ่
ไปเนาะ
นอนนะติ
ต่อได้ บ่สิบ่
ว่าเราจะให้น้องเพิ่นมานั่นให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน เราจะให้น้องแตวมาซ่อมมันนี่ไว้เพราะยำตันทางเพิ่น
โอเคกินข้าวกันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
โดยโดย โดย
ไปแล้วบ๊ายบาย
อ่ะเนาะโอ้ทางลุงเขาเอ้า
โอ้ยสบายดี
จะมาทางไหนลุง
มอเตอร์ไซค์แหละ
โอ้ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่มื้อนี้
โดยรถก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่
ยังบ่ทันแล้วอยู่ เป็นจังไดลุงคือเหิงแท้นั่นเป็นไปไปหาหมอ
ระบบไฟเขาเจ้าเขาเจ้าลื้อไปเลยใช่บุญหมายว่าเขาเจ้าลื้อระบบไฟมันบ่เลย
จะเสือข่อยว่าบัด จะกี่ถึงคำข่อยว่าอยู่ว่าบัด
อืมบัตรบัตร
มันขี่ชูมือ
บัตรมันเป็นเนาะ
เจ้าก็ได้มันเป็น
ว้า
รถไฟก็เป็นคือเก่าหั่นแหละมันเฒ่าตามอายุขัยของมันหั่นแหละ
จะคิดถึงคำ
อืม
จะเห็นคลิปข่อยเขาบ่จะต้องปิ้งนี่หัวใจหน่อยแหละ
อ่า อืมข่อยบ่ปิ้งแล้วข่อยเช่าปิ้งแล้วข่อยปิ้ง
บ่
เออชอบวิ่งเลย
แต่เฮิงแล้ว อ่าข่อยบ่มีปัญญาซื้อคันใหม่อย่ามาเว้าให้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่หลาย
<laughs>
อ่าใช้สิทัดทิ่มยังอีกน่ะ
มันตามวัวเพิ่น
อ่าต้องไปตามเขาได้จะต้องไปเอา
ถือว่าเชียงแห้งเนี่ยเนาะ
เออมันน่าสิเป็นไปแล้วฮะ
เอาแม่ครับ
อุ้ย
โอ้
มันไปถือได้ทางไหนสิถือทางนี้
เออดูดูมันห่าวได้จะบุญเนาะโดย
อ่ะ ว่าเชียงนะวะเออ
ตัวยังได้ตัวห่าวได้ได้ตัวห่าวนี่
ว่าจิพอ
ไม่ได้บอกไฟได้ชีนกะไม่ได้ถือหัวนี่
ว่าชักกูตายติ
ไป รุ่นนี่หนีเองนะไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะ
เอาเลยกันเลย บ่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 อีกนึง
ครับแล้ว เละไก่ฉันนี่กับว่าไก่
อืม ปู
เอาได้ได้
เออหมูฮักหมูแดงมันบ่เสียง <laughs> โอ้แม่นี่ดิหน้าหมูแดงหมูแดงนั่นมันแตนได้
มันแตนเนาะ
เออ
เป็นพร้อมไหน
วานนี่แตนวานนี่ ปู
แตนไว้โดเนาะเราเฮ็ด
น้องแตวเฮ็ดเอา
เฮ็ดแต่จมูก
เอาไปบ่บุญเจ้น้องดึงเอาผ้ายางมาห่มพี่ ดึงซอยน้องเบิ่น
จะซักมือเฮ็ด แต่น้ำไม่ซักเทื่อ
น้ำวืดเราอ่ะตะกี้ยอมน้ำเราอ่ะ
ลบเด้อลบเด้อแต่ต่อเด้อ
ดึงเข้ามาอีกพี่วะเอาเสียงดึงเข้ามาห่มพี่เนาะ
ครับคือเคยเพตังนี่
โอ้ขังเลย
หนาได้ผ้าผ้าตังนี่นะ
มึงเอายาว
อืม
แบตแบตเสื่อมอ่ะค่อยค่อยเสื่อมเดี๋ยวนี้
<laughs> ลุงเอิมเสื่อมโอ้ยาแวดเสื่อม มีอย่างให้เสื่อมอยู่บ่บัดนี้
เฮ้ย
อ่ะเนาะ
ชื่อสิปลาเผามา
อืม
บ่ได้ชื่อหยังมาเลย กินน้ำในเด้อ
ก่อย
กินน้ำกันนั่นแล้ว
กินน้ำกันนะวันนี้ก่อยพอกินน้ำเด้อวันนี้
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ยทั่วก็คิดมากคือบ่ตามนี่สนะ
เฮ้ยมามี่
มาสิตามมากินมา
เออ ครั้งนี้กับอันนี้นี่
อ่ะ
ตัวปิ้งปลา
บ่ได้ซ้ำพูด
เรื่อง
หาไม่ใหญ่เลยก็ถึงเจ้าก็ คือมันกลัวว่าเชียงไว้ เชียงแหมยังแค่ไหนแต่หัวเว้ยพี่น้องผมไม่ยังไปบุญมาบุญผมไม่นะไม่กลมใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้ว
อ่ะ ให้บักทั่วนะว่าจะตามจะกินนี่
ตัวเฮือนน้องน้องน้ำฝนนั่น
โอ้
ลุงไปปิดมาแต่เช้าหู
แม่นะน้ำผลมีทั่วให้เลยเนาะ
โดย
โอ้ย
ตัวให้กับท่านใหญ่
เอ๊ะ
อืม
จอดจบ
ไปเอา บาทนี่ อ่ะเนาะฝนข้างนอกฝนเอาผ้าเข้าขึ้นมาแล้วพู อ่าหนักทั่วนี่ตำคักเลยนี่ ทั่วให้บ่นี่เนาะแตว
เลย
มาจะใช้เนาะ
สองคนประมาณ
โอ้น้ำฝนเอาให้ อืม
ให้
เนาะตัวให้ตำแบบใช้นั่นใส่มะขามนะลุงเนาะ
โดย
แบบแบบแล้วก็พักกันแย่งคุย
ก็ตำแล้วนะมะ
อืม
ตำแม่มาบุญจะตำแซ่บอยู่แล้ว
ตำนี่รถนี่นะ
มาจะเออจะตามแซ่บไปได้ตามเลยจ้านะ
ไม่ได้ตำกินแบบเดิมเลย
อืมนะไหมไหม
อ่ะลองดูดูโซ่สีมือดู
เพื่อนน้องงูพุ่นจัก
ตำดิบนะมาใส่ตำเนาะ
ตำ
มะขามก็มีน้องแตวมีอยู่มะขาม
หกสะ
โคกสาก มารอถ่าเบิ่งสีมือว่าบุญก่อน
หมดทั่วมาอีกมั้ง
โอ้ โอ้ยแน่น้องแตวจ้อยนานาย่อกระชาบมีแดดน้องเขานะ
ถ้าอยู่แบบทุกมือจะเริ่มเป็นเด็กขึ้นแล้วนั่นนึง
ไปว่าบอลุงเฮิมไปไม่ไปเอาทัวมาอีกนะ
ฮะ
เอาทัวมาอีกนี่
บ่พอหรอกครับนี่
อ่า
เพิ่มเราซื้อมาเช้าหรือบ่หรือว่าเราไปเอาอยู่ช่วยน้องน้ำพล
เราไปเอาอยู่ชวน โอ้โหหนักดีนี่
เอาว่าอยู่น้องมันย่อจังเลยเว้ย
ตัวยังอยู่บ่
อืม บ้านนี้ บ่บุญโซ่สีมือ ยังสิเกิดขึ้นงานนี้
โอ้กี่ว่ามีดได้
ไอ้น้องอนามีดนิดน้อยที่เอาปาดอันหน่อไม้ว่านนี่ดิ มีมีดนิดน้อย บะเด็กตัวนั้นเด้อฉันจะใส่ ตัวติ๊กเกอร์สีแดงขวดน้อยๆนะ
แซ่บได้ไปไหนเนาะ
แซ่บแต่ว่าแพงกูขวดใหญ่อีก
แพงปะ
เวลาลำตรวจอยู่
อ่ะบาทนี้ไปช่างมาลมแทบมันนี่เนาะ รอถ่าเบิ่งบะบุญตำมักทั่ว สิเป็นจังใดลองเบิ่งกันมานี่
กินข้าวก่อนพี่น้อง
ข้าวเที่ยงข้าวเช้านี่
ข้าวเที่ยง
โอ้ยบ่ายโมงเดี๋ยวบ่นี่
บ่ายแล้ว
อ้าวอากาศไปสิข่อยคิดว่ายังเช้าได้นะ
เฮ้ยมะขาม
มะขามมันได้น้ำน่ะ นี่ถุงมันนั่นน่ะ มันก็ลายนั่นมันจะใส่ลายได้ ของน้ำเขียวได้
ผมเป็นเช็ดสีเขียวแล้วสิ
<laughs>
น้ำสีเขียวแล้วนี่
อืม อ่ะเอา ใช้น้ำตาลน้ำไม่เด้อจะตำไว้มักใช้น้ำตาลแล้วเจ้านะ
ใส่อยู่หน่อยนึง
ใส่หน่อยหนึ่ง
พอมีเฮงแล้ว
พอมีแห้งพอมีรสชาติเนาะกลมกลืน เนาะ
ไม่แสง
ฮะ ใช้ได้บ่นี่นะ
มันบ่เข้ากัน
เข้าบ่
มันมันต้องตำเนาะไม่ชมกับมักศิลาน้อย
อืม
เป็นคนคนเฒ่าเขามักตำใส่มะกัว
บ่ มาเอื้อยบ่เคย
แต่ว่าตำตำกินแบบ
อืม
งานโน่นอะไรอยู่
เนาะ เดี๋ยว มันจะรุดเลยเนาะ อ่ะเนาะ
โอ้มื้อนี้ แปลกเนาะมีคนอยากทอดไข่มัน
อืม มันอยากว่าแจ็คว่าสินะ
อยากไหม <laughs> เอ้า
จะมีใครว่าน้องแต๋วว่าใครเวิร์ดอะไร
เข้ากันได้มื้อนี้
มีบ่โอ
ตำตำทั่วคักได้มื้อนี้
้ เจ้าบ่อยากลองบ่สีมือน้องสาว
แม่นแล้ว
บ่ได้เคยเห็นเฮ็ดลงเบิ่งในบ่ได้
เพราะว่าเราว่าเฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อนี่ชาวบ้านแตกตื่นนะวะ
เป็นในไฟใหม่หมอก
บ่แล้วได้กินมันแล้ววะ
<laughs> นี่ว่าไฟใหม่หมอกกับเจ้ายันมันนั่นนะ
ได้กินมันหอมเด้
อืม
หลั่งมาหมดว่าหมู่บ้านนั่นน่ะ
ว่าจะชื่อห้านในบบุญพักคือหลายแท้
ห่านอันนั้นอันมอง อันนี้
ไก่กาแฟห้านกาแฟน่ะบ่
แม่นๆอันนี้น่ะสามพัน
ชุดเท่าไหร่นี่
อันนั้นก็เจ็ดสิบ
เอีย โอ้คิดว่าชุดละสามพันข่อยไปชื่ออีกสิดอก ไปใช่แต้ว โอ้ดูไปทอดไข่นะ <laughs>
มา
อ่าเอาบานนี้
ใช่ใครอยากเข้า
อืม
ชงนะ
บ่แม่นยังบ่แล้วบ่ชี้แหละข่อยแกงไม่วานนี่ นั่งจะโบจะเวลอยู่ ปัดแกงแล้วเราบ่มีห้องนั่งสองผ้า ต้องได้ไกแบบนี้แหละเมื่อวานนี่คือแบบคือบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นนี่ได้
เนาะบ่เบิ่งโชว์คลิปเป็นคือนะมื้อนี้
อืม แบบนี้ ให้ดอกพักคนว่างเลย
อืมนั่งได้
แต่เฮา อ๋อสิพอพักกับพอแห้งเนาะ สิพอพักนี่บ่สาวพันเนาะบุญ
อืมเบาะผักนะ
อ๋อ
มันคล้ายผักต่างหากเลย
เลย อ๋อ สิแม่นนะพอกระลำกับหัวนี่เนาะแต่ว
เลย
<laughs> น้องแตวตำมันมาหงตำมันส้มตำโซซิมือเบิ่ง อาหารหลักที่ว่าถนัดเฮ็ดนี่คือผัดกะเพราน้องแตวอาหารแบบไทย
หลักแล้วเนาะ
อาหารหลักเลยแล้วอ่ะ อืม อ๋ออ๋อ นี่คือปลาเผา อืม
อืม
โอ้เป็นมิตรเลย <laughs> อ้าวยังไม่ได้เช็คกี่โมงหรอก <laughs> โอ้เป็นมิตรเลยค่ะตา เกี่ยวประเทศดินได้แม่ดีๆ
ของเท่เลยนะ
ของแท้เลยนี่พอแล้วตามมาจากมูลกูเรียแท้
ยันมาค้ำผู้ชมเด้
ฮะ
อืม
ยังมาข่าวมันประสบ
ยันมาค้ำผู้ชม
เปิด
ใส่กระตกเลยเหรอ
ฮะใส่กระตกด้วยน้องเอ้ย
ตามมาทั่วให้พี่น้องเลย
ทำตัวให้ ไปกินชุบเพชรบดเมื่อเช้านี่
บ่โอ้หักได้
ชุบเพชรบดใส่กบ
เห็นบดออกไอ้ช่วงนี้เนาะ
ซื้อตลาดได้บ่ได้ไปหาหรอก
อ๋อ อันนั้นมันออกเด้
<laughs> แม่น
ช่วงนี้แล้วช่วงเห็นบดเห็นบดออก
ใส่กระปุนน้ำบ่
บ่ใช่
กระปุ่นใส่ถ้วยเอาหน่อยใส่ถุงยางแล้วแต่เอ้ยไปกินตับมันมันแห้ง อ๋อเนาะ อ่ะบาทนี่ สิเป็นจังไดเอ้ยพี่น้องเอ้ยสีมือว่าบุญในมื้อนี้
ส่วนสิหน่อยกว่าอันมาพริกเนาะ
<laughs> ทั่วหน่อยก็มังพริก
มันช่วงแล้วนะ
กี่ตำมังทั่วหรือตำมังพริกดี
เออจำก็จำพริกให้มีดกินนี่นะ
<laughs> เป็นตัวเองจับอยู่กินนี่ทิมใช่ยัน
บ่ได้ยังจับเลย
อ่ะเนาะ ก็โอเคไปพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะแต่ทั้งมาบุญเพิ่นตำก่อน
เนาะ
จังไดย่านเราบุกกระป๊อบพริกเข้าตาอีก
เนาะ
โดย
ตาตาเรากินเชียวีอยู่
โด <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่น้องพิงไปก่อนเด้อเนาะอาสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเนาะทางปุ่นโอรมกันอยู่ไปพี่น้องเอ้ยไปแล้วพอกันคลิปหน้าไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สบายดี